ระบบจอมยุทธ์สุดโกงในโลกคู่ขนาน แปลโดย แครอทแปลมังงะ ไม่ไหว เขาทนมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่มัน มนุษย์ถ้ำนี่ ร่างกายมนุษย์ถ้ำจะสามารถฟื้นคืนได้ถ้าเกิดว่ายังอยู่ภายในถ้ำ ส่วนพวกที่ถูกฆ่าไปนั้น ร่างกายก็จะยังไม่สลายไปในทันที ในตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ ดังนั้นจึงทำได้แค่ค่อยๆสำรวจไปอย่างช้าๆ นี่เป็นการทดลองแบบไหนกันหรือครับ ถึงต้องใช้คนเป็นๆด้วย เป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพลังจิตกับสมองน่ะ รวมถึงสารที่อยู่ในสมองด้วย ที่จริงมันก็หมดหนทางแล้วล่ะ ถึงได้ทำแบบนี้ พลังวิญญาณเองก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับระดับปรมาจารย์ ถ้าหากทำสำเร็จแล้วก็ บางทีในอนาคตมันอาจจะทำให้คนรับรู้ถึงพลังวิญญาณ และทำให้เรามีแรงระดับปรมาจารย์มากขึ้นก็ได้ เกี่ยวกับงานวิจัยนี้ ครั้งที่แล้วเธอใช้พลังงานชีวิตไป 10,000 เคล ในภารกิจล้อมจับและปราบปราม ใช่ไหม มีคนในกองบัญชาการมาบอกว่าคนคนนั้นดูจะเป็นที่นิยมมากด้วย บางทีเธอน่าจะมาลองตรวจที่นี่ดูนะ หา อาจารย์ผมก็เกิดเหมือนคนปกตินะครับ ผมไม่มีทางมาตรวจแน่ แล้วมันไม่เหมือนกับหวังจินหยางแห่งหนานหวอหรอครับ เขาบอกว่ามันก็เป็นธรรมดานะ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เธอด้วยไง ไขกระดูกของผมก็คล้ายกับปอดอยู่นะครับ แล้วก็พลังจิตของผมสามารถจับพลังงานอย่างอื่นได้ มาบอกครูก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มันก็ไม่ต่างอะไรจากการโน้มน้าวครูหรอก อีกอย่าง เธอไม่จำเป็นต้องไปกังวลกับมันมากนักหรอก ไม่ได้จะฆ่าแกงกันสักหน่อย ก็แค่อาจจะตัดเนื้อบางส่วน ขูดกระดูกบางข้อ แล้วก็อาจจะกระตุ้นสมองบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ตัดเนื้อ ขูดกระดูก สกัดไขกระดูกเนี่ยนะ นี่ฉันทำให้เจ้าเด็กนี่กลัวตายได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> หลูเฟิงโหลบอกว่านายต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับภารกิจในถ้ำ เพราะงั้นเลยไม่มีคนจากหน่วยงานทหารมาหาเธอสินะ จอมยุทธของโม่หวอสามารถทนต่อแรงกดดันได้ก็จริง แต่ว่าเราก็เห็นคุณค่าและความสามารถของพวกเขานะ ถ้าใครสักคนจะจัดการชำแหละเธอแล้วก็ เธอขัดขืนไป มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี ไปกันเถอะ ครูจะให้เธอดูอย่างอื่นอีก โอ้ ครั้งแรกเลยนะ ที่ผมได้เห็นหินเวทของจริงน่ะ จะหยิบขึ้นมาดูก็ได้นะ จะได้รู้สึกถึงมัน นี่มันอันตรายมากเลยนะครับ สัมผัสได้ถึงพลังจิตใช่ไหมล่ะ อะไรนะ ใช่แล้ว พลังจิตสามารถระเบิดออกมาได้ผ่านหินเวท เพราะงั้นเธอเลยรู้สึกได้ว่ามันอันตราย เมื่อไหร่ที่จิตเธอแข็งแล้วก็ ต่อให้เป็นระดับสุดยอดปรมาจารย์ เธอก็อาจจะสามารถคาดการณ์วิกฤตในอนาคตได้ ไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะ ว่ามันจะมีประโยชน์กับพลังจิตมากขนาดนี้ อาจารย์ครับ มาตรฐานของระดับปรมาจารย์คืออะไรหรือครับ เวลาที่กะโหลกศีรษะแข็งตัว มันสามารถปลดปล่อยพลังจิตออกมา และที่สามารถเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ได้ ก็เพราะที่รวมพลังปราณเพื่อปลดปล่อยควบคู่ไปกับทักษะการต่อสู้ได้นะ แรงระดับ3ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะกะโหลกสามารถบังคับได้แค่การรวมกันของพลังปราณและพลังจิตเท่านั้น กะโหลกจะแข็งตัวได้สมบูรณ์เมื่อเข้าสู่ระดับแรง8พลังวิญญาณ น้ำหนักของมันจะต่างออกไปจากคนธรรมดา และกลายมาเป็นกายวิชระแทน ก็ฟังดูไม่แย่นะ แล้วทำไมผอ.ถึงได้ดูแย่แบบนั้นล่ะครับ ก็แค่กระดูกแข็ง ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นอมตะสักหน่อย ผอ.บาดเจ็บเพราะจัดการผู้ปกครองแห่งเทียนหมิน ด้วยการใช้พลังจิตของเขาเอง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไป ในอีกแง่มุมคือต้องแรงอันดับสูงสูงเท่านั้น และใช้พลังจิตได้ จึงจะสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้สินะครับ ไม่แปลกใจเลยแฮะ ที่อาจารย์ลู่ไม่ได้ไปล้างแค้น เพราะเขาไม่สามารถจัดการกับเจ้าเมืองเทียนหนานได้นี่เอง ใช่แล้วล่ะ เพราะงั้นพวกเราเลยไม่อยากให้เธอเป็นปรมาจารย์นอกจากนี้ ปรมาจารย์งั้นหรอ บอกให้ดู ไม่ใช่ให้ไปซึมซับพลังของมัน อาจารย์ นี่มันรู้สึกดีจัง ไม่แปลกใจเลย ที่ทุกคนเอาแต่พูดถึงหินเวท สิ่งนี้มันยอดไปเลย ความเร็วในการแปลงคุณสมบัติก็เร็วมาก แถมยังได้ผลดีกว่ากินยาเป็นไหนๆ หยุดพูดเรื่องนี้ไปสักพักก็แล้วกัน หรือเธออยากจะเสียตังค์มากกว่านี้กันล่ะ ผลกุหลาบ วันนี้ผมได้ความรู้มาเยอะมากเลย ต้องขอบคุณอาจารย์หลี่มากเลยนะครับ เด็กนักเรียนคนอื่นๆในโม่หวอ เธอเป็นคนที่พวกเราคาดหวังจะให้เป็นระดับปรมาจารย์มากที่สุดแล้วนะ ครับผม ผมจะหาเงินให้ได้เยอะๆ ไม่ใช่ ไหนบอกมาสิว่าจุดประสงค์หลักและรองคืออะไร ครูเคยบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าศิลปะการต่อสู้เป็นเรื่องหลัก ส่วนเรื่องเงินเป็นเรื่องรองนะ อย่าไปจริงจังกับแพลตฟอร์มมากนัก เข้าใจที่พูดไหม ทราบแล้วครับอาจารย์ อาจารย์จะไปรู้อะไรล่ะครับ แล้วถ้าไม่มีเงินผมจะก้าวหน้ามากกว่านี้ได้ยังไงกันล่ะครับ ชั้นเรียนกายภาพมนุษย์ถ้ำ ภาคปฏิบัติ ชั้นเรียนภูมิศาสตร์ ทฤษฎีกลยุทธ์ อาคาร3 เขตทิศใต้ อาจารย์ส่งเปิดห้องฝึกให้ผมด้วยนะครับ 3 วัน 3 วันทั้งหมด 720 เครดิต เอาบัตรประจำตัวจอมยุทธมาด้วย อาจารย์ครับ คือผมก็อยู่ในแรงค์3ขั้นกลางแล้ว นักเรียนที่มีพรสวรรค์เก่งๆแบบผมนี่ พอจะมีส่วนลดให้ไหมครับ ว่าไงนะ แรงค์3ขั้นกลางแล้วหรอ คุ้มค่ากับการลงจริงๆ ยอดไปเลยนี่ งั้นก็เอาไป 720 เครดิตนะ อาจารย์คือผมว่า 720 เครดิต ขี้เหนียวชะมัด โทษที ฉันมาช้าไปหน่อย ขอบคุณที่มานะครับ ไม่เนียนเลยนะ จงใจรอให้ผมจ่ายเงินเสร็จแล้วค่อยมานะสิ หลังจากที่อัพกระดูกส่วนสันหลังแล้ว กระดูกทั้งตัวจะเป็นเหมือนกับวัฏจักรที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงในร่างกายมนุษย์มาแล้ว นี่เป็นโอกาสของนายในครั้งนี้ เธอสามารถลองอัพไขกระดูกก่อนก็ได้ เข้าใจแล้วครับ รองผอ.มหาวิทยาลัยโม่หวอ ห้าวคุยซาน แรงค์อันดับ8ขั้นสูงสุด พร้อมแล้วใช่ไหม ครับ เด็กคนนั้นน่าสนใจจริงๆนะครับ แทนที่จะอับกระดูกทีละส่วนส่วน แต่นี่เขากลับจะอับกระดูกสันหลังในทีเดียวเลย มันเป็นไปได้งั้นหรือที่จะอับกระดูกทีเดียว26ชิ้นน่ะ ในตอนที่เขาอับกระดูกดูจากระดับพลังปราณของเขาแค่นั้นก็เพียงพอที่จะอยู่ได้ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วละ เห็นว่าเขาไม่ได้พกยามาด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรเกี่ยวพลังปราณหรือระดับค่าเลือดในตัวเขาเลยค่ะ ดูสิครับ เด็กคนนี้เคยผลาญพลังชีวิตไปถึง 10,000 เคล ตอนที่อยู่ที่หนานเจียง เขาควรจะทำแบบเดียวกับตอนนั้นน่ะ ไปกันเถอะ เจ้าเด็กนี่กำลังใช้พลังจิตจับคลื่นของอานุภาคพลังงานหรือ พลังจิตยังอ่อนแรงเกินไป ถึงแม้ว่าเขาจะจับอานุภาคของพลังงานได้ก็จริง แต่เขาไม่สามารถดึงพลังงานพวกนั้นเข้าไปในร่างกายได้หรอก เห็นนั่นไหม ผมอยู่แค่แรงอันดับ4ผมจะเห็นพลังจิตได้ยังไงล่ะครับ ใช้มูลค่าทรัพย์ 49,000 ค่าความแข็งแกร่งของพลังจิตถูกเติมเต็มอีกครั้ง บ้าชิบ ตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวตลกเลย เหมือนทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะมีปัญหากับตรงนี้ แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะเงียบเอาไว้ แล้วยังทำกับเราแบบ คงจะมีแค่เรื่องที่สามารถจับการเคลื่อนไหวของอนุภาคพลังงานได้ด้วยการใช้พลังจิต ที่อย่างน้อยเราก็ยังมีข้ออ้างที่จะอธิบายปัญหาที่เกิดกับพลังปราณของเราได้ พลังวิญญาณมันจะหยุดนิ่งเมื่ออยู่ถึงระดับ 499 แล้วนี่เราจะต้องทำยังไงต่อล่ะ แล้วผลของการเพิ่มพลังจิตล่ะคืออะไร ควบคุมได้ไม่เยอะเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าแค่ขึ้นแค่นิดเดียว ก็แทบจะเหมือนฆ่าตัวเองไปได้เลยนะ พลังจิตเพิ่มขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้น เปิดประตู เกิดอะไรขึ้น ฉันเองก็ไม่รู้ค่ะ คุณเคยเกิดอาการแบบนี้มั้งไหมคะ เดิมทีแล้ว พลังจิตของเขาถึงแค่ระดับการรับรู้เท่านั้น ยังไม่ถึงขั้นเคลื่อนย้ายอนุภาคของพลังได้ แต่เมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะมีการประทุขึ้นชั่วคราว แถมจู่ๆเองก็มีการเพิ่มขึ้นของพลังวิญญาณที่ไหลเพิ่มขึ้นมากด้วย ไหนจะอาการช็อกของเขาอีก เหมือนกับคนธรรมดาที่ยกหินหนักได้ แล้วจู่ๆก็ถูกหินก้อนนั้นหล่นลงมาทับตัวกระทันหันยังไงอย่างนั้น ช่างน่าขันซะจริง แล้วเราจะทำยังไงต่อดี สติของเขายังไม่ได้หายแบบสมบูรณ์ ฉันในตอนนี้สามารถใช้พลังจิตเพื่อนำสติของเขากลับมาได้ ถ้าเขาเข้ารับการรักษาไม่ทัน อาจจะทำให้สมองตายได้ ดูดูแล้วสถานการณ์ในตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับพลังใจของเขา ก็คือเป็นการครอบงำจิตใจของเขาใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว ฝานปิง เธอยังอยากได้ 10,000 เครดิตจากครูอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวครูให้ยาเพิ่มพลังปราณ500 เม็ดฟรีๆเลยนะ ฝานปิง จะมีคนฮุบเอาแพลตฟอร์มของเธอไปแล้วนะ มันจะได้ผลจริงๆใช่ไหม ฝานปิง ถ้าเธอยังไม่ตื่น ครูจะเอาตัวเธอไปทำการทดลองแล้วนะ จงตื่นขึ้น หือ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ที่นี่ แต่ว่านะ เมื่อกี้เรากำลังฝึกบังคับพลังจิตอยู่เลยนี่ ดูเหมือนว่าเราคงจะหมดสติไปสินะ เหมือนพลังจิตจะเพิ่มขึ้นจนขีดสุดแล้วสินะ ยอดเลย ทีนี้ก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลแล้ว ต้องลองอีกครั้ง จงเคลื่อนที่ เอฟเฟกต์มันสุดยอดมาก แถมอานุภาพของตัวพลังเพิ่มพลังปราณได้ถึง 5 แน่ เขาสามารถเคลื่อนที่อานุภาพของพลังงานได้แล้ว นี่มันเหนือความคาดหมายของฉันไปเยอะเลยนะ ไม่คิดว่าแค่แรงค์อันดับ 3 จะทำได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าพลังจิตของเขายังอ่อนแรงอยู่ และถึงแม้ว่าเขาจะทำได้ เขาก็จะสามารถฟื้นฟูพลังปราณได้แค่ 40 หรือ 50 เคลเท่านั้น ก็ยังใช้อธิบายพลังปราณ 10,000 เคลในครั้งที่แล้วไม่ได้หรอกนะ ลองดูดีๆสิ ใช้มูลค่าทรัพย์ 300,000 ค่าความแข็งแรงของพลังจิตถูกเติมเต็ม การจับตัวอนุภาคพลังงานแค่ 5 เคลเท่านั้น มันใช้ค่าของมูลค่าทรัพย์มากกว่าการฟื้นฟูพลังปราณแบบโดยตรง แต่ไม่ว่าจะเป็นการใช้หรือการฟื้นฟูพลังจิตนั่น มันก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว และฉันสามารถหนีจากความคิดนั้นด้วยการไม่คิดถึงตรงนั้นซะก็สิ้นเรื่อง อะไรกัน พลังจิตที่ไม่สิ้นสุดนี่ ฉันกำลังสงสัยว่าฟานปิงเขาจะกลายเป็นจอมยุทธกลายพันธุ์ไหม ไขกระดูกของหวางจินหยาง คือจะเป็นแบบชั่วคราว กระโหลกของจิงหวอหลีหานซ่งเองก็เหมือนกัน เหยาเชิงจุนแห่งกองบัญชาการเองก็สามารถปล่อยพลังวิญญาณได้ในระดับแรงค์สี่ ฟานปิงเป็นเหมือนกับคนพวกนั้น มีลักษณะบางอย่างของระดับปรมาจารย์อยู่ในร่างกายของเขา ถึงห่วงจิ้งกับฉันจะไม่รู้เรื่องพลังจิตมากนัก ต่อให้ไปศึกษาเพิ่มก็อาจจะไม่ได้ผลอยู่ดี เว้นแต่ว่าจะให้ปรมาจารย์ระดับเก้าลงมาตรวจสอบ หวอคุยฉาง ถ้านายกล้ามายุ่งอะไรกับลูกศิษย์ของฉัน ฉันไม่ปล่อยนายเอาไว้แน่ นี่เธอกำลังพูดอะไรอยู่น่ะ คุณน่ะมันร้ายกาจอยู่แล้วนี่ แล้วลูกสาวของฉัน คุณก็ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อ ใครจะไปรู้ล่ะว่าคุณคิดจะทำอะไรต่อ โธ่เว้ย นั่นมันเป็นความรับผิดชอบของฉันก็จริง แต่มันไม่ใช่แบบที่เธอพูดแน่ว่าฉันจงใจฆ่าลูกสาวของเธอน่ะ ถ้างั้นทำไมคุณถึงไม่ตายล่ะ ทำไมถึงมีแค่ลูกสาวของฉันที่ตายล่ะ แล้วฉันไม่มีสิทธิ์สงสัยหรือไงว่าคุณเองก็อาจจะฆ่าลูกศิษย์ของฉันด้วยน่ะ เฟิงโหล ลูกศิษย์ของเธอก็คือลูกศิษย์ของพวกเรานะ ไม่มีใครอยากจะเห็นคนของตัวเองหรือลูกศิษย์ของตัวเองต้องมาตายในถ้ำหรอกนะ นี่มันไม่มีทางเลือกแล้ว อาจารย์หลี่ คุณน่ะเงียบไปเลย คุณก็อยู่ที่นั่นด้วยนะคะ ไม่ช้าหรือเร็ว ยังไงความจริงมันก็คือแบบนั้นอยู่ดีนั่นแหละ นี่มันไม่มีเหตุผลจริงๆนะ แย่ละสิ อย่าทะเลาะกันเลยดีกว่านะ ผมสู้หลูเฟิงโหลไม่ได้หรอกนะครับ